5 วิธีพูดกับตัวเองที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง เคยรู้สึกไหม ตื่นมาแล้วเหมือนไม่อยากลุกไปทำอะไรเลย รู้สึกว่าตัวเองมันแย่พังพลาดเสียเวลาชีวิตไปหมด หรือบางทีแค่คนอื่นพูดจี้นิดเดียวใจก็พังหมด ถ้าเคย ขอให้คุณลองอยู่กับผมใน Podcast ตอนนี้ เพราะวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า 5 วิธีที่เราพูดกับตัวเองมันเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง แล้วมันไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่มันคือเทคนิคจิตวิทยาที่เอาไปใช้ได้จริง กับหัวใจที่พังกับไฟที่มอดกับความมั่นใจที่หล่นหาย 1. หยุดด่าตัวเองแล้ว เริ่มพูดกับตัวเองแบบคนที่เรารัก ฟังดูง่ายแต่โคตรยาก เราเป็นมนุษย์ประเภทเดียวกันที่ด่าตัวเอง โหดกว่าคนอื่นด่าซะอีก เช่น ฉันมันโง่ ดูสิทำพลาดอีกแล้ว ไม่รู้จะเกิดมาทำไม หยุด แทนที่จะพูดแบบนั้นลองเปลี่ยนเป็น ไม่เป็นไรแกแค่พลาดแต่นั่นไม่ได้แปลว่าแกไร้ค่า พูดกับตัวเองแบบที่เราจะพูดกับเพื่อนรักเวลาเขาร้องไห้ เทคนิค ให้เขียนคำพูดดีๆที่อยากได้ยินจากคนอื่นแล้วพูดใส่กระจกวันละ1 นาที ดูเหมือนบ้าแต่โคตร work ผลลัพธ์ จิตใจจะเริ่มซึมซับความเมตตา ความอ่อนโยนต่อตัวเองคือพลังดิบของการฟื้นคืนจากความล้มเหลว เหตุผลทางจิตวิทยา Self Compassion ความเมตตาต่อตัวเอง เป็นสิ่งที่ช่วยลดภาวะซึมเศร้า และสร้าง resilience หรือความยืดหยุ่นทางใจได้จริง ข้อคิด อย่าด่าตัวเองเหมือนศัตรู ถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้น ต้องเริ่มเป็นเพื่อนกับตัวเองให้ได้ก่อน 2. แทนที่จะบอกว่า ฉันทำไม่ได้ ลองพูดว่ายังไม่ถึงเวลาที่ฉันทำได้ คำว่า ไม่ได้ คือคำที่ปิดประตูทันที แต่คำว่ายังเป็นคำที่เปิดโอกาสให้โต เช่น แทนที่จะบอกว่า ฉันพูดต่อหน้าคนไม่ได้เลย เปลี่ยนเป็นฉันยังไม่คล่องในการพูดต่อหน้าคน เทคนิค ทุกครั้งที่คุณพูดไม่ได้ ให้เติมคำว่ายังต่อท้ายไว้เสมอ เหมือนสัญญาว่าเดี๋ยวฉันจะทำได้ ตัวอย่าง ฉันยังไม่มีความมั่นใจ ฉันยังไม่เก่งเรื่องเงิน ฉันยังไม่สำเร็จ ผลลัพธ์ สมองจะเริ่มมองปัญหาเป็นขั้นตอน ชีวิตจะเริ่มมองอุปสรรคเป็นสนามซ้อม จิตวิทยา นี่คือหลักของ Growth Mindset วิธีคิดแบบเติบโต ที่เชื่อว่าความสามารถไม่ใช่ของตายมันพัฒนาได้ ข้อคิดคำว่ายังอาจสั้นแต่ช่วยต่อชีวิตได้ยาว 3. พูดกับตัวเองว่าฉันเลือกสิ่งนี้เพราะแทนการบ่นว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทุกครั้งที่ชีวิตหนักเรามักจะบ่นว่าทำไมกูต้องมาเหนื่อยแบบนี้วะทำไมปัญหาต้องมาลงที่ฉัน แต่คำถามแบบนี้ทำให้ใจเราจม ลองเปลี่ยนใหม่ว่า ฉันเลือกสู้กับปัญหานี้เพราะฉันอยากไปให้ถึงฝัน ฉันเลือกอดทนเพราะฉันรู้ว่ามันจะคุ้ม เทคนิค ให้เขียนเป้าหมายไว้แล้วทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อย ให้อ่านมันออกเสียงพร้อมบอกเหตุผลว่า ฉันกำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ผลลัพธ์ สมองจะเริ่มรับรู้ว่าเรามีอำนาจมากกว่าที่คิด จากความรู้สึกเป็นเหยื่อกลายเป็นคนขับเกม เหตุผลทางจิตวิทยา มนุษย์จะมีพลังเพิ่มขึ้นทันทีเมื่อรู้ว่า ฉันเลือกสิ่งนี้แทนฉันถูกบังคับ ข้อคิด ความเหนื่อยที่มีเหตุผลจะไม่ทำให้เราหมดไฟง่ายๆ 4. พูดกับตัวเองว่า ฉันแค่ยังไม่เห็นผลแต่ฉันไม่ได้ไร้ค่า เวลาเราทำอะไรแล้วไม่สำเร็จเร็วๆ เราเริ่มรู้สึกว่าฉันมันล้มเหลว แต่ความจริงคือ หลายอย่างต้องใช้เวลาในการงอกงาม ต้นไม้ยังต้องใช้เวลาเติบโต ชีวิตเราก็เช่นกัน เทคนิค ให้เขียนความพยายามที่ทำมาแล้วทั้งหมด เพื่อเตือนตัวเองว่าฉันไม่ใช่คนไร้ค่าฉันแค่ยังไม่ถึงวันเก็บเกี่ยว ตัวอย่าง วันนี้อาจยังไม่มีคนเห็นคุณ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า ผลลัพธ์ ความเชื่อมั่นจะเริ่มกลับมา จากมุมมอง ฉันคือคนล้มเหลว กลายเป็นฉันคือคนที่กำลังสร้างตัว จิตวิทยา สมองมนุษย์ชอบความเร็ว instant gratification แต่ถ้าเราสอนสมองให้ยอมรับความช้า delayed gratification เราจะเก่งขึ้นในระยะยาวกว่าคนทั่วไป ข้อคิด คุณไม่ได้ไร้ค่า คุณแค่ต้องให้เวลากับตัวเองมากกว่านี้อีกนิด 5. พูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันขอแค่ดีขึ้น 1%ก็พอ เปลี่ยนจากความคาดหวังว่า ฉันต้องไปต้องพุ่งต้องสำเร็จ มาเป็นขอแค่ก้าวเล็กๆ ที่ดีขึ้นทุกวัน เพราะความกดดันที่สูงเกินไปทำให้สมองสั่งล้มเลิกก่อนจะได้เริ่มด้วยซ้ำ เทคนิค ใช้วิธี Atomic Habits สร้างนิสัยเล็กๆ แต่ต่อเนื่อง เช่นวันละ 5 นาทีของการออกกำลังกาย ไม่ต้องทำเยอะแต่ขอทำทุกวัน ผลลัพธ์ จะเริ่มเห็นว่าฉันไม่ล้มเหลว เพราะทุกวันคือความสำเร็จเล็กๆ ที่สะสม จิตวิทยา สมองชอบความชนะแม้เล็กน้อย เพราะมันหลั่งโดพามิน ฮอร์โมนความสุข ที่ทำให้เราอยากทำซ้ำไปเรื่อยๆ ข้อคิด คุณไม่ต้องชนะคนอื่น คุณแค่ต้องชนะตัวเองจากเมื่อวานแค่นั้นพอ สรุปปิดท้าย ชีวิตมันจะไม่มีวันดีขึ้น ถ้าคนที่คุณได้ยินทุกวัน ยังเป็นคนที่เอาแต่ซ้ำเติมตัวเอง ถ้าจะมีใครเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ต้องเริ่มจากเสียงในหัวของคุณเองก่อน จำไว้ การพูดกับตัวเองไม่ใช่เรื่องบ้า แต่มันคือศิลปะของคนที่ อยากเอาชีวิตตัวเองกลับคืนมา ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ และกดแชร์คลิปนี้ส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก ถ้าคุณไม่กดติดตาม หลังจากนี้เราไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับ